ต้นกวักมรกตออกดอกแล้วค่ะ ทยอยออกดอกหลายดอกเลยค่ะ มารับชมและรับฟังเกี่ยวกับต้นกวักมรกตกันเลยค่ะ กวักมรกตเป็นไม้มงคลที่ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากปลูกง่าย ลักษณะต้นและใบมีความสวยงาม ช่วยฟอกอากาศ ที่สำคัญยังเชื่อว่าเมื่อออกดอก หรือใบเพิ่มขึ้น ยังสื่อถึงโชคลาภอีกด้วยค่ะ กวักมรกตมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาใต้ อายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 2-5 ปีค่ะ ลักษณะของต้นกวักมรกต มีลักษณะเป็นไม้อวบน้ำ ลำต้นมีลักษณะอวบ ความสูงประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 1 เมตร จะมีหัวสีน้ำตาลอ่อน เป็นลำต้นอยู่ใต้ดินค่ะ ลักษณะของสีของลำต้นและใบ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ส่วนใหญ่ที่พบจะมีสีดำ สีเขียว และกวักมรกตด่าง สีจะไม่สม่ำเสมอค่ะ ลักษณะของใบกวักมรกต มีใบประกอบแบบขนนก ขึ้นเรียงกันประมาณ 6-8 คู่ หรือประมาณ 12-18 ใบ ใบหนาอวบน้ำ สีเขียวเข้ม ผิวใบเป็นมันวาว ทรงรูปไข่ ลักษณะปลายเรียว โคนมน และขอบใบเรียบ ผลิใบได้ทุกฤดูแต่โตช้าค่ะ ได้เก็บภาพกวักมรกต ตั้งแต่เริ่มแตกกิ่งเล็กๆ จนกระทั่งกิ่งใหญ่ ใบเยอะ และใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาเก็บภาพเกือบทุกวันเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ใบใหญ่ขึ้นเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เห็นใบชัดขึ้นแล้วค่ะ เก็บภาพเรื่อยๆ ตั้งแต่เห็นว่าแตกกิ่งใหม่ จนถึงตอนนี้ใช้เวลา 9 วันค่ะ หลังจากนั้น 20 วัน ใบก็โตขนาดนี้แล้วค่ะ มาดูดอกกวักมรกตกันบ้างค่ะ ลักษณะดอกของกวักมรกต ดอกจะออกเป็นฝักสีเหลืองนวล คล้ายกับดอกหน้าวัว จะเริ่มบานช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน หรือช่วงฤดูร้อน โดยกาบดอกด้านนอกที่คลุมฝักไว้จะค่อยๆหลุดออก และดอกชั้นในจะยาวประมาณ 5-10 เซนติเมตรค่ะ ต้นกวักมรกตต้นนี้ ดอกบานช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ดอกกวักมรกตที่บานหลายวัน ก้านดอกจะโค้งงอลงสู่ดิน เหมือนกันทุกดอกค่ะ ภาพอาจจะมืดสักหน่อยนะคะ เพราะถ่ายตอนเช้ามืดค่ะ นี่คือดอกกวักมรกตดอกเล็กๆ ที่ยังเป็นดอกตูมอยู่ค่ะ เก็บภาพเรื่อยๆ เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดอกค่อยๆบานค่ะ ภาพนี้ดอกบานแล้วค่ะ นี่คือดอกที่บานเต็มที่แล้วค่ะ ความหมายของกวักมรกต ต้นกวักมรกตเป็นไม้มงคล โดยคำว่ากวักมรกตหมายถึงการกวักเงินกวักทอง กวักนำของมีค่าเข้ามาในบ้าน หลายคนจึงนิยมปลูกไว้ในบ้านหรือที่ทำงานค่ะ ตามความเชื่อของคนไทย เชื่อกันว่ากวักมรกตออกดอกจะให้โชคลาภอีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่สงสัยว่ากวักมรกตกี่ใบให้โชค เชื่อกันว่าหากมีจำนวนใบที่ 19 21 หรือ 23 ใบ จะช่วยเสริมโชคลาภทางการเงินให้กับเจ้าของค่ะ ลองนับใบกวักมรกตกิ่งนี้ดู ได้ 20 ใบค่ะ มานับอีกกิ่งค่ะ
2 4 6 8 10 12 14
กิ่งนี้ นับได้ 16 ใบค่ะ
16ใบค่ะ
ยังไม่เจอใบที่ให้โชคค่ะ ต้องทำความสะอาดใบด้วยนะคะถึงจะได้โชคค่ะ
ต้นนี้ออกดอกเยอะมาก
ในช่วงที่เก็บภาพต้นกวักมรกต ซึ่งใช้เวลานาน
ดอก
กวักมรกตต้นนี้ทยอยออกดอกมาเรื่อยๆ
อีกดอกนึงค่ะ
ประมาณ 5-6 ดอกค่ะ ถึงตอนนี้ต้นกวักมรกตหยุดออกดอกแล้วค่ะ นำภาพมาให้ชมเพียงแค่นี้นะคะ
3 ดอก
ใครสนใจหามาปลูกกันได้ค่ะ
4 ดอก
ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะคะ
5ดอก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ